เลย ผมน่าจะนู่นน่ะยกกระบังสูง ยกกระบังสูงกว่าแม่อะค่ะ ยกกระบังสูงกว่าที่เราเห็นนะกว่าเจ้าของหอ น่าจะเป็นแบบผ้าไหมเลยอ่ะ แต่จากงานแต่งเราจัดที่นี่เหรอเราจัดที่สนามกีฬาเหรอ
ตัวนี้ผงใหญ่นะ
เพราะมันคนมันไม่พอไงคนมันเยอะ ปิดสนามกีฬา สนามกีฬาไม่ใช่สนามกีฬาจันทร์นะสนามกีฬานี่เลยกรุงเทพเลย
เอาแต่รับแต่ VVIP ค่ะ
ปูปะเตมีขายตั๋วเนาะ <laughs> งานแต่งจะขายตั๋ว
มีแต่แบบ
ไม่เอาอะไรลูก
มานี่เลยถุงทอง
งานแต่งจะขายตั๋ว
ก็ไอ้ตามมาเอานี่ฉีดใส่ให้น้องหน่อยปะ
เอาแล้วทำไมเขาไม่มาฉีดเลย ไม่ได้ฉีดยาฉีดยุกอะไรให้เราเลยเหรอ
ฉีดแล้วแต่มันต้องฉีดมันยังไม่ได้
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ต้อง
น้องมูดหรือเคลียร์ตัวนี้เลย
มาลงมานี่ไงขวดใสๆนี่ไงนี่ นี่ขวดใสๆเนี่ยฉีด
อันเนี้ยคือฉีดได้เลย
ใช่อันนี้
มาลองมาอยากฉีด
ไม่ใช่อันนี้เป็นแห้งอันนี้เป็นแชมพูแห้ง
มา
ยังไม่ต้องอาบ
อาจารย์มา
มานี่ซะ
ค่อยๆนะฉีดใส่หู ตรงหูกับตรงหาง อ๋อ
ก็อันนี้นึงนะคะ
ตรงหางอะลูกฉีดไป
ชุ่มๆ
ถ้ามันไม่หายก็กรอกเข้าปากมันไปเลย
เอ้ยว่าลูกแม่ไม่ได้นะ ถุงทองถุงทองคะ พามันเข้ากระบะทราย พี่แพรรี่จมูกสวยมากขอบคุณครับ
ไลค์ค่ะ ไปหาชม
ต้องตีมันต้องฝึกมัน
ดิฉันไลค์จมูกค่ะ
อุ้ยดูตอนนี้ หมดแบต
จมูกโดยคุณหมอก๊อฟค่ะ
จริงครับผมรับตาค่ะอาจารย์ อีตัวนั้นมันเล่นน้อยมากเลยอีตัวที่เอามาฉีดน่ะโอ้โหเล่นแบบสุดๆไอตัวนั้นแบตหมดไปแล้ว มันคือพันธุ์อะไรอาจารย์
มันกิน
มันผสมไอแมวขาสั้นเนาะ คอกเดียวกันหมดเลยเหรออาจารย์ คนละที่ เขาให้มาฟรีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ชอบตัวนี้
<laughs>
นิ่มเด้งดึงนึกว่าไม่เด้งดึง
จุกเลยได้ยินเขาว่าให้มาฟรี
เขาให้มาฟรีใช่ไหม
กีตาสวยมากอุ้ยไม่ต้องชมนางหรอก
เขาให้มาฟรีใช่ไหมฉันรู้
กีตาสูงค่ะ
แมวแบบเนี้ยได้ฟรีใครซื้อมาก็โง่เนี่ย
กีตาฉันสูงข้างนึงต่ำข้างนึง
แมวแบบเนี้ยต้องเขาได้กันมาฟรีทั้งนั้นแหละใครซื้อมาก็โง่
ขอดูแมวหล่อนหน่อยสิ
แมวฉันเป็นแมวนี้ค่ะแมวผู้ดีผู้ดีค่ะ
เอามาดู
เขาเป็นแมวป่า ไม่ได้แมวแบวแบวน่ารักนี้หรอกโหตัวเองก็ไม่ใช่จะแบวเลี้ยงแมวแบวจ้ะ จะเลี้ยงเมนคูนค่ะแมวป่า
แมวที่เขาแบบ หาบ้านให้น้องค่ะอย่างนี้เหรอ
<laughs> หาบ้านให้น้องค่ะอย่างเงี้ย แมวตัวเองตัวละ1,000 กว่าบาทมาพูด แมวเรา สอง
แต่งหน้าฉันเหมือนฉันจะไปเล่นงิ้วอ่ะ
แมวเราเนี่ยสองตัวเนี่ยมะยะแม่เท่ากับทุเรียน10 ตันนะจะบอกเลยแมวเนี้ย
เออ
สองตัวทุเรียน10 ตันนะจะบอกเลย
สองตัว
เท่ากับทุเรียน10 ตันนะ
อยู่ด้วยกันแล้วเหรอลูกอันนั้นเนี่ยอะไรละอะไรละเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะอ้วนกลมกว่าเยอะเลย
จะบอกเลย ทุเรียน10 ตันนะเธอคิดดู
เล่นแล้วเหรอลูก ถุงเงินกับถุงทองอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
เดี๋ยว ดีใครจะไป
ทุเรียน10 ตันอ่ะ
ถุงเงินกับถุงทองเล่นด้วยกันแล้วเหรอแล้วถุงปุ๋ยล่ะ
โอ้ยนี่อิจฉาเขาเนี่ยเดินมาเนี่ย ไม่เล่นกับน้องกับนุ่ง เป็นหมาขี้อิจฉาเลยอ่ะ ปุ้มปุ้ยอ่ะถึงว่าไม่เห่าฉันเลยกลัวฉันไม่รักอะสิวันเนี้ยพอวันฉันมาไม่มีแมวนะอู้เห่าฉันไล่ฉันกลับ พอมีแมวไงกลัวฉันจะไปรักแมวกว่าไง
น้องปู
เนี่ยปุ้ยปุ้ยปุ้ย
น้องตบน้ำสิ
โอ้ยอย่าทำน้องนะลูก
ปุ้ยขยุ่มไปเลย
ไม่ทำหรอกเขารักกันละ
โอ้ยไม่ถามว่าน้องไอ้ตบหน้าวันนั้นใช่ตบหน้าตบหน้าไอ้ปุ๋ย
ตบไปเลย
วันนั้นบอกตู่เลยน้องตู่เลยก็ตบโป้มา
มันมองไว้มันมอง
ตาถ่ายรูปมันหน่อยสิสวยๆสิ
มอง
ผมเติมอยู่
มันมองมันมอง มาแต่มองตาม มันร้องเมี้ยวร้องเมี้ยวอะไรแถวนี้แล้วลูกเอ้ย
ฉันเป็นคนใฝ่สูง
เงินที่อยู่ในตะกร้าน่ะเป็นเงินที่สามารถซื้อสวนหมากได้ทั้งสวนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไหนๆเอามานี่สิแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายเองมานี่มานี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อน
นี่มานี่เอามาถ่าย
เดี๋ยววันนี้อุ๊ยน่ารักจังเลย เดี๋ยววันนี้จะไปไลฟ์สดกันที่ เซ็นทรัลจันทบุรีที่ TikTok พี่ก๊อฟนะครับ ไม่ยากค่ะไม่ยากเคิรื่องสำอางล้างออกง่าย
ถุงเง น
เพราะว่าเป็นสีโจตัน
อาถุงทอง
สวัสดีทุกคนเลยครับ
อาถุงเงินกับถุงทองอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราแกไปถ่ายรูปแมวก่อน ใช่ไหมคุณตลกเนาะที่ฟอร์ดเอาลงอ่ะ คุณยายบอกคิดถึงพี่แพรรี่ไงฉันก็เลยบอกว่าใช่ค่ะคุณยายต้องคิดถึงเพราะว่าก่อนกลับพี่แพรรี่เอาเงินใส่ลงไปในตะกร้าหมากค่ะ
โอ้ยอยู่ด้วยกันได้แล้วเหรอลูก
1 ปึก แล้วพี่แพรรี่บอกว่าเอาไปซื้อหมากกินนะคะคุณยาย
โอ้ย ถุงเงินกับถุงทองพี่ก๊อฟเมาใหญ่
<laughs> แซวค่ะแซวดิฉันแซว
อาถุงเงินไม่เล่นกับถุงทองนะลูก
ฉันก็บอกว่าเงินในนั้นเนี่ยมันซื้อหมากไม่ได้ค่ะแต่มันซื้อได้สวนหมากเลยค่ะ
อ๋อดูถุงเงินเขามอง ดูถุงทองถุงทองบอกหล่อนไม่เล่นฉันจะเล่นเออเป็นพี่น้องกันเราเดี๋ยวไปดูในใบก่อนใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้เนี่ยใครเกิดก่อนไม่รู้
เห็นน้องแมวเหรอ อุ้ย สวัสดี 1,300 คนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูใบก่อน
มันได้กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยใบมันอยู่ไหนเนี่ยจ๊ะ
เอ อถุงเงินกับถุงทอง
มีใบ cer มาด้วยเหรออาจารย์
มีค่ะ
มันเป็นแมวต่างด้าวมีใบ cer อะไรใบ cer ปลอม
แรงมากว่าฉันแมวต่าง
แมวเป็นแมวต่างด้าวจะมีใบ cer คุณขา
อย่าทำร้ายกันค่ะลูก
FC ขำใหญ่เลย
อาถุงทองมาแม่แล้ว
แมวเป็นแมวต่างด้าวมันจะมีใบ cer จากไหนแล้วเขาทำใบ cer ปลอมเปล่า
แต่ของให้รักมันนะก็สวยนะ
แมวเป็นแมววัดแมวอะไรไปเก็บมาแล้ว
อันนี้เอา เร็ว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 
มาสถาปนาเป็นแมวแพงแมวอะไร
ว่าเขาจะไปส่งมันนะ
อยู่นี่
เอาไปอยู่กันเป็นพี่น้องกันแล้วเออ
แมวเนี่ย
แมวเป็นแมวต่างด้าว
เห็นแล้วชอบจ้ะ
เออเอาละเอาละอย่าอย่าทะเลาะกันนะ หนูไม่เอาลูก
น้อง
อย่าทะเลาะกัน ถุงทองอย่าทำพี่นะ
เดี๋ยวก๊อฟจะไลฟ์นะครับที่ตอก๊อฟ
เขามาก่อนเธอนะเอาละเอาละเอาละ เออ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 เอาละเอาละตึก
เดี๋ยวตอนที่พี่แพรรี่ไปถึงเซ็นทรัลเนาะ
เอาสู้สู้
ตึกเอา
สงสารเนาะ
สู้ น้องสู้เลย
สงครามได้เริ่มต้นแล้ว
เอาน้องสู้เลย
เขาสนุกกันใหญ่เลยนะเอาดีๆแต่ว่างานเนี่ยจะเริ่มแล้วบ่าย
สงครามได้เริ่มแล้ว
2เนี่ยต้องไปแล้ว
อย่าตบน้องสู้เลย
ปุ้ยไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยเป็นกรรมการ
แต่ว่า ก็ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
ปุ้ยห้ามน้องลูกไปปุ้ยห้ามน้องหน่อยไปอย่าทะเลาะกันเร็ว
ห้ามอะไรเลยดูปุ้ยวิ่งออกมาข้างนอกกันนะกลัวนั่นน่ะกลัวแมวตบหน้านั่นน่ะ
กระโดดตัวนี้ตบจริงแน่วะนะ
มาค่ะมาต่อค่ะ มาเหยียบมา
พี่ก๊อฟเมาอะไรบ้างทุกคน
มันฉันไม่ได้เมาอะไรมากเลยค่ะฉันแค่บอกว่าที่คุณยายเขาคิดถึงเพราะว่าเธอมีใต้โต๊ะให้คุณยายเขา
ไม่จ้ะ มันเป็นแบงก์กาโม่ที่ให้ยายไป
แหมแล้วบอกว่าซื้อเอาไปซื้อหมากว่ะ ซื้อหมากได้ทั้งสวนนุ่น แต่เดี๋ยวนี้หมากพลูมันแพงค่ะคุณลูกละเป็นหมื่น
ป่า
หมากพลูมันแพงอ่ะลูกละเป็นหมื่น
นะรู้ที่วันนะ
ดูถุงเงินเขามอง ถุงทองถุงทองบอกหล่อนไม่เล่น ไม่ไปถ่ายคลิปไงมันน่ารัก ถ่ายคลิปตอนมันน่ารัก
ตอนเล็กๆก็น่ารักงี้แหละแต่พอโตมาเดี๋ยวก็ทิ้งขว้างมันเหมือนไอ้ปุ้ยอ่ะ
อุ้ยแรงนะปุ้ยมันก็อยู่กับฉันตลอด
โอ้ยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพอน้องเขาโตเขาก็เบื่อแล้ว แต่มันไม่โตหรอกแมวพวกเนี้ยขามันเตี้ย มันเป็นแมวปลอม เขาหลอกขายมาก แมวเขาหลอกขายมากก็อย่างเงี้ยค่ะคุณ
คิวหาเห็ดกันได้
เดี๋ยวฉันจะให้ฟาร์มเขาฟ้องหล่อน
กันว่า
เอาขายของกันแล้วเหรอเห็นกดกันดิ้งดิ้งดิ้งค่ะอาจารย์
ใช่
เอาคุณไปช่วยกันซื้อทุเรียนหน่อยเด้อ ขายทุเรียนกันแล้วนะ ไปซื้อทุเรียนกันไป อาจารย์อุ้ย เจ็บอาจารย์เหยียบมาทางนี้ อ่ะให้มันเห็นไฟเห็นเฟืองหน่อย มันจะติดไว้ทำไมล่ะไฟเนี่ย ให้มันเห็นตาฉ่ำๆวาวๆหน่อย ให้มันเห็นตาฉ่ำๆวาวๆหน่อย ใช่ไหมปุ้ยลูก นั่งรถก็ปวดขาปวดขา
นั่งรถอะไรมา
โอ้ยอีแตง อาจารย์มาค่ะ เพดานนะคะอาจารย์มองบนนะคะแป๊บหนึ่ง อาจารย์เราถึง4 โมงไหมเนี่ย หรือ5 โมง โอ้5 โมงเลยเหรอ
วันนี้เหรอ
ก็จำลงเวลาไว้เองอ่ะบ่าย 3 ถึง 5 โมง
ก็น่าจะไม่ถึงหรอกก็
ในป้ายโปสเตอร์
อ๋อไม่ใช่2 ชั่วโมงเหรอเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงเดียวเหรอปกติเราบรรยายชั่วโมงเดียว
ก็ไม่ได้บรรยายเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
มาค่ะอาจารย์ เราต้องเดินงานไหม
ไม่น่าจะมี
มองบนนะคะอาจารย์
บรรยายชั่วโมงครึ่งถ่ายรูป 24ครึ่งชั่วโมง
หนึ่ง มองเพดานนะคะ งั้นหนูน่าจะได้ขึ้นรถประมาณ6 โมงเย็น โอ้ตาย จะนอนเล่นยิมแป๊บหนึ่ง
อ่ะมานี่แล้วถุงทองแล้วมาหายายแล้ว เร็ว ทองเนี่ย ทอง
อาจารย์มาเพดานนะครับแป๊บหนึ่งนะ1 2 3
ทองเอ้ยเนี่ยมาเล่นกับยายเนี่ยมาเร็ว ทอง
มาจะมาดูเขาเล่นเลยนะ
อาจารย์ฝั่งนี้นะคะ
พี่เขาเล่นหญิงครับ ทำไมพี่เล่นแล้วแม่น้องเล่นมั้งอ่ะ
เพดานขาอาจารย์1 2 3ทำดอลลี่ โอ้นะคะ โอ้โหเถียงกันใหญ่เลย
แต่งไม่ค่อยสวยเลย
จริงค่ะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตาเตอไม่วิงไม่แวบเลยเนาะทุกคน
ทุกคนไม่สวยเลยเนาะ
จริงค่ะ ตาไม่วิงไม่แวบเลยู
ร้ว่าถ้าแต่งอย่างนี้ไปหน้าสดแล้วนะเนี่ย
ดิฉันให้ค่ะไปดิฉันท้าเลย ให้ไปหน้าสดเลย ดิฉันท้าให้ไปหน้าสดค่ะ
หน้าสดเลยเอาว่ากันไป
จะได้ออกไหมล่ะถ้าหน้าสดอ่ะ ข้างนอกขายของกันใหญ่แล้ว ลดไปเลย นั่นลดเองเลยเห็นไหม
ที่ไปเห็นว่าแกไปนั่นหนึ่งวันสองวันนั้นเงียบไป ทำงานแล้วก็ไป
ลดไปเลย
แกไป ลากไม้ที่
วันนี้ไปเซ็นทรัลจันทร์นะคะพี่ๆทุกคน
527 บาท อันนี้ราดำปะรหัสแรก ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนเข้าไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะ
227 เหลือ 1,000 แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
พอแล้วที่เขากอปลูกกัน มาขยันกอแต่มาปีที่แล้วเราไม่ได้
ลูกค้าจ๋า ราดำไม่มีผลกระทบต่อเนื้อข้างในนะจ๊ะลูกค้าจ๋าถ้าใคร
อาจารย์ลืมตานะครับแป๊บนึง
เลย
อาจารย์ลืมตาแป๊บนึงนะ
ฐานนี้แต่ว่าไม่มีฐานนั้นติดกันเลยฐานนี้ต้องรอดเลย
มาว่าที่ก็ยังได้ปลูกกันยันนะ
ขอทานี่ไว้ก่อน
ไปจุดเที่ยวมายายมันนี่อีกสูงจัดแต่ว่าฝนตกก็ไหลหมดแล้ว มันได้ปลูกอ่ะ
ยังไม่ได้ปลูกที่อันนี้นะทาง
บ้านตา
บ้านแค่นะบ้านน้อยนะ ไอ้ตอนที่ตนาเขาหาไป
เดี๋ยวนะไม่รู้
ช่วยคนติดคนตาล่างก่อนนะคะ
ยายอะบอกยายยายอุ้ม ยายอุ้มโอ้ลุงให้ยายแป้งยาย
เราไม่ดูก็ใช่เราดูไปถึงวัน
คนตาล่างคนตาล่าง
แต่แล้วมันไม่มีปลาดุก
หอม สวยๆมากเลยนะ <laughs> สวยๆมากเลยนะ
ก็ฟอนมันขายเก่ง
รหัสคอ2ค่ะ
สวยมากเลยนะ
ตาก็ตีคู่
กิโล 4อา
นั่นก็ยังขายนั่นอยู่นะ
เธอไปอยู่ไหน ทำไมถึงต้องเจอ เธอโอ้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนั่งให้มันอยู่เฉยๆบ้าง โอ้ย มันใช่ไหมล่ะแม่จะแต่งหน้าเนี่ย
เออ
แล้วจะต้องมาตรงนี้ทำไมอ่ะเขาจะแต่งหน้ากันเนี่ยหรอก
จริง แล้วหน้ามันก็แต่งยากอยู่แล้วลูกปุ้ยเอ้ย เรามันไม่ใช่คนสวยอะไรมากมาย
อาจารย์ยังไม่ได้จ่ายบิลเน็ตบ้านเหรอ
มาค่ะ
ให้ปัดดู
มา โอ้โหตาย
โอ้ย แต่งหน้าให้มันคุ้มกับค่าอะไรบ้างนะ
เออแต่งหน้าให้มันคุ้มกับที่ฉันต้องเดินทางมาบ้างนะ
แต่งอะไรก็ไม่รู้
พี่แล้วนะครับอาจารย์1 2 3แล้วฝนโอขายเก่ง1 2 3ล้างรถอีกไหมเนี่ยอาจารย์
ไม่ล้าง ไม่เล่นกับถุงทองเหรอลูก
ไปเออะล้างรถเออะล้างรถ
ก็ถุงเงินก็มา
มองต่ำ มองต่ำค่ะมองต่ำ
ถุงทองบอกหล่อนไม่เล่นฉันจะเล่น เป็นพี่น้องกันเหรอเดี๋ยวไปดูในใบก่อนใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้เนี่ยใครเกิด
อุ้ยใบมีใบด้วยเหรอ
ไปดูใบก่อน
ใบจากวัดอะนะ วัดเขาให้ใบมาด้วยเหรอวัดอะ
ใช่ ใช่หลวงพ่อเซ็นให้
วัดเขามีใบมาด้วยเหรอ
ว่าเป็นแมววัดแท้
วัดเขามีบงมีใบอะไรมาให้ด้วยหรือ
ว่าฉันแมวต่างดาว
งงเดี๋ยวนี้เลิศกว่าวัดคนเลิศ
อย่าทำลายฉันค่ะลูก
วัดเขามีบงมีใบมีอะไรมาด้วย
อาถุงทองมาแม่แล้ว
เลิศวัดเลิศ ใบเซอร์ปลอมว่ะ
อันนี้มาลงมา
วัดเขามีบงมีใบมีอะไรมาด้วยเว้ยเฮ้ย
เอาเร็ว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 
อย่างเนี้ย
นี่ซื้อของมีใบได้
เขาก็อยู่กันเป็นพี่น้องกัน
ไอ้ปุ้ยยังไม่มีใบเลยหมาเนี่ย
มีบอกเขา
หมาปลอมเนี่ย หมาปุ้ยเนี่ย หมาปุ้ยเนี่ยไม่มีใบไม่มีอะไรเลยหมาปุ้ยอ่ะ
จะทิ้งคุยอ่ะ
อุ้ยไฟตกเห็นปะ เมื่อกี้ไฟตก
ว่ามัน
ฟ้ามัน ร้องอ่ะ ฟ้ามันพิโรธแล้วล่ะ
ใช่มันเขารู้ว่ากระเทยมา
เขารู้ว่าแต่งหน้ากระเทยอยู่อย่าเพิ่งดับนะคะเพราะถ้าดับนี่ไปเลยนะคะ
ทำไมเธอแต่งหน้ายิ่งช้าได้จะ2 ชั่วโมงแล้วดูจะ
โอ้โห
เออ
แม่
ก็2 ชั่วโมงเมาส์ไปชั่วโมงครึ่งแต่งจริงๆครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวก็ว่าเนี่ยว่านางแต่งนานเนี่ย
โอ้โห แล้วฉันไม่ได้แต่งหน้านางฟ้านางสวรรค์นะเนี่ยถึงจะแป๊บเดียวเสร็จอะ
ตาเปิดข้างหลังให้น้องไปแล้วเผื่อมันจะไปฉี่ไปอะไรป่ะ
ดิฉันก็อยากแต่งเร็วอยู่นะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลย มันยากมาก
หัดแม่มั่งสิ
ด้วยพื้นผิวพื้นฐานหน้าต่างๆนานา
แม่บอกหัดแม่แต่งมั่ง
แม่นอนอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว มาแล้วมาแล้วฝน มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว ไปค่ะใส่เสื้อ
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋ากับรหัสคอ 4 นะคอ4 1,190 บาทราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะใช่แล้ว
มาค่ะลูกค้าจ๋า ได้บ่ายโมง 43แล้วเหรอตั้งแต่ จะบ่าย 2 เด้อ
ได้เลยนะจ๊ะ
ไปจ้าทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมปลาไหลเตรียมน้ำแกงค่ะไป
วันนี้จะใส่แบบชาวสวนค่ะทุกคนไป
อ่ะมาไปใส่เสื้อค่ะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ไป